สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ yogert กัน yogert ทำเองนะคะที่บ้าน เพราะว่ามันก็ ซื้อมันก็แพงนะที่เนี่ย yogert เพราะว่ามันไม่ใช่ เอ่ออาหารของทางนี้แต่เราก็ทานอยู่นะคะ จริงๆแล้วเราก็ใช้กรีก yogert นะคะเป็นหัวเชื้อ เราก็ใส่ไปประมาณสักเอ่อ ครึ่งถ้วยหรือหนึ่งถ้วยก็ได้นะคะ แล้วก็นมค่ะ นมนี่นมสดใส่ไป ใส่ไปหนึ่งลิตร เพราะว่าเราจะทำหนึ่งลิตร เพราะว่าเครื่องทำเนี่ยมันทำได้แค่หนึ่งลิตร เราก็ใส่ไปหนึ่งลิตร ก็คนไปให้เข้ากันนะคะ หนึ่งลิตร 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 คนให้เข้ากันค่ะ ที่เราทำนะคะแบบนี้ พอคนเข้ากันแล้วก็อันนี้เสียดาย เอามาเทใส่แล้วกัน คน คนไปด้วย ล้างแก้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพอคนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเอา มาเทใส่เครื่องนะคะ แล้วก็มาทำให้ดู มาทำต่อกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ เครื่องทำอันนี้ yogert เนี่ยใช้มานานมากแล้ว แล้วจริงๆแล้วเขาก็มี เขาก็มีแก้วมาให้อย่างนี้เนาะ แล้วของเรา แก้วแตกไปสองใบ เขามีแก้วแล้วก็ที่ปิดอะเนาะ ของเราแก้วแตกไปสองใบ เราก็เอาแก้วที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เอ่อ มา มาใส่นะคะ เพราะว่านานมากแล้วอันนี้ ทีนี้เราก็ เอ่อ ที่เราคนๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยเนาะ เอ่อ หัว yogert แล้วก็นมลิตรหนึ่ง เพราะว่านี่มันก็ลิตรหนึ่งอะเนาะ แต่ว่าเอามาใส่แก้วแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน จากนั้นเราก็เทใส่แก้วเนี่ยค่ะ เทใส่แก้วนี้ มีเครื่องมันก็ง่ายอ่ะ มันไม่ต้องทำแบบ เอาไปใส่กล่องโฟม ทำทีก็ได้ลิตรหนึ่งนะคะอันนี้ ใส่ให้เพื่อนๆดู เนี่ยมันยังมี มันยังมีที่ อ่า ที่ไม่ ไม่ละลายนักเนี่ยนะคะ มันก็เป็นแบบนี้เนาะ เราต้องเอามาเท เทใส่คนให้มันละลายไป ไม่ให้ ไม่ ไม่ให้หัวเชื่อมเป็นก้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าถ้าเราใช้ที่ตีอ่ะจะดีกว่าเนาะ ที่เราใช้คนเอา เดี๋ยวไปลองเอาที่ตีมาตีดู แต่ที่ตีอันนี้มันก็จะเป็นฟองนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ช้อนฟองออกเนาะ ก็ช้อนฟองออกได้นะคะ ก็ใส่ไปใหม่ เขาก็จะได้พอดีเลยนะคะเนี่ย จากนั้นเขาก็จะมีฝาของเขามาเป็นชุดเนาะ ปิดแล้วก็ปิดไป อันนี้แก้วที่แตกไปที่เราเอามาผสมเติม แล้วสองอันนี้เราไม่ต้อง cover ไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะปิดก็ได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าจะปิดก็ได้แล้วแต่ ตัวเองไม่ต้องปิดก็ได้ แล้วเราก็ปิดแบบนี้ ซีมีแสงไฟ ปิดแบบนี้แล้วเราก็เสียบปลั๊กเลยค่ะ เสียบปลั๊ก เดี๋ยวจะเปียกไป เสียบปลั๊กแล้วก็ก็จะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟก็อย่างนี้ ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยค่ะ เอ่อ จริงๆแล้ว สิบสอง ชั่วโมง จาก สิบสอง ชั่วโมงแล้วเราก็ เอามาเรียงใส่อันนี้ของเรา แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้เลย พอเข้าตู้เย็นแล้วสักสองวันน่ะ มันถึงจะเป็น เป็นตัวได้มาเป็น yogert แข็งๆ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดต้องการ yogert อ่อนก็ทานได้เลยนะคะ อันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว yogert ของเราที่เราทำนะคะ แล้วเราก็มาดูกัน ว่าเป็นยังไง ถ้าเขาทำเสร็จแล้วเนาะ